จุดติดตั้งเครื่องอัดฟางเข้ากับแทรกเตอร์สำหรับเครื่องอัดฟาง HB136 เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน โปรดศึกษาและปฏิบัติตามคู่มือการบำรุงรักษา การใช้งานคำนึงถึงคำเตือน ข้อควรระวัง ความปลอดภัยต่างๆทุกครั้ง เพื่อป้องกันความเสียหาย หรือได้รับบาดเจ็บจากการใช้งานที่ไม่ถูกต้อง เครื่องอัดฟางรุ่น HB136 ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพ เมื่อติดตั้งเข้ากับแทรกเตอร์รุ่นที่เหมาะสม หากติดตั้งเครื่องอัดฟางเข้ากับแทรกเตอร์ โดยไม่ได้ใช้รูของแขนยกที่กำหนด อาจส่งผลให้เครื่องอัดฟางได้รับความเสียหายได้ ก่อนทำการติดตั้งเครื่องอัดฟาง HB136 ให้เหมาะสมกับแทรกเตอร์ในแต่ละรุ่น ให้ทำการปรับตั้งแขนยกและรูแขนพ่วงตัวล่าง ให้ได้ตามตำแหน่งที่กำหนดในแต่ละรุ่น เพื่อความปลอดภัยให้ติดตั้งเครื่องอัดฟางเข้ากับแทรกเตอร์บนพื้นที่แข็งและราบเรียบ ห้ามให้มีบุคคลใดอยู่ระหว่างแทรกเตอร์และเครื่องอัดฟางขณะทำการติดตั้ง ถอยแทรกเตอร์จนปลายแขนต่อพ่วงตัวล่างชนปลายแขนต่อของเครื่องอัดฟาง จากนั้นดับเครื่องยนต์และใส่เบรกจอดรถ ต่อสลักแขนพ่วงตัวล่างด้านซ้ายก่อน แล้วจึงต่อสลักแขนพ่วงตัวล่างด้านขวา กดสลักล็อกและประกอบข้อต่อกากบาทเข้าไป โดยให้ตัวผู้อยู่ฝั่งด้านเครื่องอัดฟาง และตัวเมียอยู่ฝั่งด้านแทรกเตอร์ ทดสอบความแน่นของข้อต่อกากบาทโดยการดึงกลับ สตาร์ทเครื่องยนต์ และยกคันควบคุมตำแหน่งขึ้น และดับเครื่องยนต์อีกครั้ง พับเก็บขาตั้งในตำแหน่งยึด ปรับตั้งโซ่ข้างให้เพลาข้อต่อกากบาทอยู่ตรงกลางแทรกเตอร์เพื่อป้องกันเครื่องอัดฟางแกว่ง ผูกเชือกคันบังคับเข้ากับจุดที่สามารถใช้งานได้จากเบาะคนขับ เพื่อให้สะดวกเมื่อต้องการเปลี่ยนตำแหน่งการใช้งานหรือตำแหน่งเคลื่อนย้ายเครื่องอัดฟาง ข้อสำคัญคลายเชือกให้หลวมพอดีกับการเคลื่อนไหวของเครื่องอัดฟาง อย่าคลายเชือกมากเกินไปจนทำให้เข้าไปติดในชิ้นส่วนบางจุด ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้าหรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ 1747 หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร 02 029 1747